ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องจี๊ดพารวยนะคะ และแม่นางพารวยนะคะ มื้อนี้ค่ะมื้อนี้ แอดนะคะมีโอกาสนะคะเดินทางมานะคะที่วัดเนินหินแดงนะคะ มานะคะมากราบนมัสการนะคะพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์ ค่ะมากราบนะคะกราบนมัสการนะคะ ปู่ธุดงค์เมืองเลยนะคะมากราบนมัสการนะคะมาถึงนะคะเพิ่นก็ได้บอกว่าโอ้นะคะ สงสัย ปู่เพิ่นสิฮู้นะคะว่าสิมาหามื้อนี้นะคะเมื่อคืนนะคะเพิ่นได้มาบอกตัวเลขแล้วว่าสั่นค่ะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเฮาเข้าไป นะคะกราบนมัสการนำกันค่ะแล้วก็สอบถามนะคะถึงตัวเลขแนวทางนะคะว่าเพิ่นสิมีตัวเลขแนวทางตัวใดนะคะ ฝาก เอฟ ซี นะคะไปค่ะไปติดตามด้วยกันเลยจ้า
เอาหลุดแล้วพ่อไง
อืม
หลุดแล้วพ่อไทย
อืม
เปิดไหม
ไม่ต้องเอาก็ได้ดอกเดี๋ยวใส่เครื่องพี่ เริ่มแล้วบ่
เริ่มแล้วค่ะ
กราบนมัสการทางส่องสอพารวยครับ
สาธุเจริญพร
ผู้นิมิตเพิ่มแล้วบ่เนาะครับหลังจากที่มาถ่ายทำต่องวดไปแล้วครับ
ก็ยังเพิ่นหูจักนี่ละมันเคลื่อนนี่เพิ่นหูจักว่าย่ายนวลเหี่ยวดอกบัวไม้ให้เพิ่นก็ถวายเพิ่น หมู่เมียเขามาตีหนึ่งก็กลัวแล้วมานอนเงียบอีกตีสองก็กลัวเพิ่น มาฝันมานิมิตว่า ยังมีงานบวชล่ะพระก็หลายโยมก็หลาย นาคเข้าไปบวชอยู่ทั้งในยังว่าท่านบวชดอก ได้เข้าไปในโบสถ์เบิดหนึ่งแหละ ยางก็ยางออกมาข้างนอกมาบอก ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งเฝ้าเฝ้าไปเด้อ
เอา มาเพิ่มเติมอีกตัวนี่ผู้
อ่า นี่ละ ความฝันน่ะนะ
ตอนนี้ติ
ยังไม่เท่านี้
ห้าเจ็ดศูนย์กับ
ห้าเจ็ดศูนย์กับศูนย์หนึ่งพะนะ
กับศูนย์หนึ่งห่วย
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งพะนะ มาห้องบอกโง่
เพราะนั้น
ยังท่อนั่น
เพิ่นบ่เว้าหยังเหมือนแม่นบ่ปู
แต่ว่าบ่บอกหลายแต่ว่าคนหลายพระกันหลายโยมกันหลาย
เพิ่นเป็นงานหยังกับปูที่ตามในนิมิตโองานบวช
งานบวช งานบวช งานบวช
เป็นงานบวช
มีนาค สามนาคสามคน
ที่สิบวชวันไป
ที่จะบวชแต่ว่านาคคนหนึ่งผู้ใหญ่ๆขาวๆแหละที่ออกมาบอกนะ ยังบ่บวชดอกเพิ่นเข้าไปในโบสถ์แล้วแล้วก็ย่างออกมาออกย่างมาห้อง ห้าเจ็ดศูนย์เพิ่น ก็ย่างเข้ามาหาเฮามันเถอะไปมาบอกเฮา
ห้าเจ็ดศูนย์ติ
คนหลายๆพาหลายก็บ่เนี่ยสวงมาหาเฮาผู้เดียวเนี่ย ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งพาไปเด้อก็ไปซื้อเด้อ
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
จบมาถือออกก่อน ประมาณนี้ละ มาถือออกก่อนพะนะ
โอ้ ประมาณนั้นแหละที่ปู
นี่คือว่า อ่า นี่คือว่าซั่น
ห้าเจ็ดศูนย์กับศูนย์หนึ่งอันนี้คือ
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
คือเพิ่มเติมเนาะปูเนาะ
นี่คือเพิ่มเติม
ตอนต้องวด
ตอนวันนั้นแปดเห็นเห็น เห็นเลขแปดเลขศูนย์อยู่ในน้ำไปยางรอเข้าไปเนาะเป็นน้ำเป็นถ้ำ เข้าไปยางเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งลงไปในน้ำเห็นเลขแปดกับเลขศูนย์อยู่ห่างกันอยู่แต่มันตัวใหญ่ อ่า
ลอยอยู่ในน้ำบ่ปู
อ่าอยู่ในน้ำอยู่ใต้น้ำอ่ะนะ
อยู่ใต้น้ำ
อ่าอยู่ใต้น้ำ
โอ้คล้ายๆเฮามองมองมองเดี๋ยว
อ่ามองลงไป
มองลงไปบนน้ำที่นั่น
อ่า อ่า เลขแปดตัวใหญ่
ครับ
กับเลขศูนย์
แปดกับศูนย์นี่อยู่ใต้น้ำมันออกไป
อ่าอ่าอยู่ใกล้น้ำบัดนี้นี่ โยมคือกับโสกันอยู่ข้างทางน้องนั่นละทางอ่ะ เพิ่นว่ามีปากกาอยู่เก็ดด้ามเฮ็ดได้เหรอ มีอยู่เก็ดด้าม
ยำ
ย้ำมีอยู่เก็ดด้าม
แสดงว่าเจ็ดนี่มีเนาะ
มีอยู่ ยังว่ามีมีเจ็ดมีเจ็ด
มีอยู่ มีเจ็ดอยู่
เออมีมีอยู่เก็ดด้าม
ครับ
มันแล้วกันเนาะมัน ต่อมากับบ่ฝันอย่างนี้มาฝันเมื่อคืนนี่ว่า นี่เพิ่นได้ยินข่าวว่ายายนวลเสียดอกบัวไว้เพิ่นเพิ่นแล้วมาหาเมื่อคืนนี้
โอ้ครับ
อืม
โอ้เพิ่นได้ดอกบัวตัวนี้
เพิ่นได้ใส่ดอกบัวเพิ่นเลยมาหาเมื่อคืนนี่เพิ่นเลยมา
ซ้ำเพิ่นหูตัวนี้เนาะปูเนาะ
ทราบเพิ่นฮู้ ยังว่าเพิ่นฮู้ล่วงหน้าแล้ว ว่าสิมีคนมาหาเพิ่นน่ะนะเอาของมาให้เพิ่น
อืม
เพิ่นเลยมาหา
อ่า
ตั้งใจ
อืม
ไว้แต่หมู่บ้านแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
อันแปดหกศูนย์นี่ก็ตั้งงวดก่อนเนาะพอวงกลมไว้เนาะเอา
เพิ่น
แม่น
กันไว้
วงกลม
เพราะว่า
เพิ่นวงกลมให้ไว้แล้ว
อ่าเพิ่นวงกลมเก้าสี่หันมันออกแล้วมันเหลือตัวนึงยามันออกแล้วก่อนที่ยังปีกายนี้ ปีกาย
มันก็มาเข้ากับความฝันอีกเนาะปูเนาะ
ไม่เขาความฝัน มีอยู่เจ็ดด้ามอ่ะเนาะ
ครับ
มีอยู่เจ็ดด้าม เจ็ดด้ามเฮ็ดจังไดหือ บอก
เป็นได้ได้เป็นแปดเจ็ดนี่บอกปูแปดเจ็ดนี่หมายความว่าเขาเขียนให้ว่าแปดเจ็ดนี่ปู
บ่เขาเขียนให้แต่ว่าเมื่อตีเอาเสื้อเพราะ
บอก
โอ้ปูตีเอาแปดเจ็ด
ว่า เห็นเลขแปดเห็นเลขแปดอยู่ในน้ำกับเลขศูนย์นั่นล่ะแต่ว่ามีอยู่เจ็ดนะ
เจ็ดมีไว้แล้ว
อ่าเจ็ดมีอยู่แล้ว
ปูก็เลยเอาแปดกับเจ็ดมาใส่กัน
เออเอาแปดแล้วเจ็ดใส่กัน
โอ้เข้าใจแล้วเพราะว่าเลขเด่นของปูนมีเจ็ดมีแปด
แมน <laughs> การมาน้ำกันนวลนี่ยังดอกเลขเดือนเลยนะ
ปูก็เลยจับมาเป็นแปดเจ็ด
อ่าเลยจับมาใส่
ก็ได้เป็นเลข แปดหกศูนย์กับแปดเจ็ดนี่เนาะปูเนาะ
แปดหกศูนย์เอายกมาจากงวดก่อนไม่มันฝันตั้งงวดก่อนแต่งวดเลขที่ฝันอยู่นี่มีแปดเจ็ดกับห้าเจ็ดศูนย์นี่ละ
ครับ แปดเจ็ดกับห้าเจ็ดศูนย์
อ่า กับศูนย์หนึ่งเนาะสามตัว
กับศูนย์หนึ่ง
อ่ามีเลขสามตัว ที่ฝัน
โอ้กับฝันฝันคักโพดเนาะปูห้าเจ็ดศูนย์เลยที
เฉพาะงวด บอกเป็นตัวเนาะ
โอ้ยเว้ากับวันหมู่คือคักแท้ เว้าว่าสิไปขอเพิ่นเจียวดอกบัวไปให้เพิ่นสิไปขอเพิ่นสามโตว่าซั่นเว้าเมื่อคืนนี่
เพิ่นเพิ่นมันเพิ่นมาหาไว้ก่อนเลยเนาะ
โอ้ซ้ำซ้ำเพิ่นหูล่วงหน้าตัวนี้
เพิ่นหูล่วงหน้าว่าที่คนมีคนมาหาเพิ่นก็เลยมานั่นมัน ซ้ำใส่หูเพิ่นนี่
สาขันหมกเบนกับยางงามเลยนี่ปูน
เพิ่นสิได้ของอะไรเพิ่นเลยมาหา
พี่น้องไปใส่นอคือเงียบแต่นอเมื่อนี้เนาะ
สิค้ากี่ดอกมันสาปีสิค้าที่คือขึ้นอยู่เฮ็ดนั่นดอกคิดว่า
สาม
น่าจะคือคืนเนาะปูเนาะ
อ่า
สาธุขอให้คือคืนเด้อพี่น้อง
ห้าเจ็ดศูนย์
เอฟซี เพิ่นจะได้ ลืมตาอ้าปากได้เนาะ ผู้ที่เพิ่นเบิ่งฮัดเพิ่น
เพราะว่าเฮาเฮ็ดดีเฮ็ดดีก็พุ่มแหมพุ่มมันก็มานั่นแหม มัน
พุ่มเพิ่นก็เที่ยวมาให้โชค
อ่าเที่ยวมามาให้โชคมานั่นแหม
โอ้งวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะ วงกลมให้คักๆเนาะ
วงกลมให้ก็ครับเก้าสี่
โตเดียวเลย
ตัวเดียวโคโล
ปูเมื่อมาเอาเลขน้ำปูน่ะ ย่ามกลับไปคือออกโพดเลยแปดหกหกแปดนี่ห้าน้อย
บอก เออ ได้ออกไหลออกทั้งคนเนาะ
ออกห้าน้อยออกเวียนกัน
สำคัญอยู่ดิคันฝันก็ครับบ่ออกอันนึงก็ออกอันนึงดิ
จ้ะ
ต้องมีตัวออกที่ปู
ตัวมีตัวออกอันนึงบ่ไปไปเล่ากับไปห้าน้อยคือว่าล่ะ
แล้วก็ต่อไปฮอดเมืองไทย
แม่น
รัฐบาลไทย
พอเพิ่นมาบอกคักคนเนาะ
ครับ
บอกเป็นโตคักโพด ความฝันก็มีซ้ำเวลาฝันตอนเมื่อคืนนี้นี่ วันพระ
เอาเอา
ตีสองก็กลัวล่ะ
เอานั่นถวาย
เมื่อคืนนี่โอ้มัน
อ่า
ปู
เป็นวันพระพอดีเนาะปูเนาะ
วันพระอืม
เอาจับให้
แต่เห็นนั่น ปูเขียนใส่กระดาษไว้คือมีแปดหกศูนย์กับแปดเจ็ดค่ะปู
แปดหกศูนย์ยกมาตั้งงวดก่อนพอวงกลมให้มีเก้าสี่กับแปดหกศูนย์งวดก่อนนั่นน่ะ
ค่ะ
เก้าสี่มันออกแล้วก็เลยเหลือเหลือแปดหกศูนย์เพราะว่าเพิ่นวงกลมไหม
ค่ะ
พอเกิดว่ามันจะมันสิบห้าที่ปีกายนี่แม่น
โอ้ยอย่ามันออกน้ำก้นจังสิเนาะค่ะปู
แม่นเพียงปีกายปีกายมันออกของคนเท่านี้
แต่ว่าคันอันฝันใหม่นี่ฝันเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆนี่
พันมาเคลื่อนนี่เอาสดร้อนนี่ห้าเจ็ดศูนย์กับศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ท่อนละงวดสำหรับงวดนี้ที่ฝันนี่
ก็เป็นบ่หลายตัวคือเก่าเนาะค่ะ ปูปูนย่านมันมาออกน้ำก้นงวดก่อนกับ
แมนก็ได้ยกมาตัวเดียวฮะละยกแปดหกศูนย์มาตัวเดียว
ค่ะ กับตัวเลขกะสามหาง
สามหาง
สามตัวก็มี สามตัวมีสองหาง
แมน
มีแปดหกศูนย์กับห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
แมน
สองตัวก็มีแปดเจ็ดกับศูนย์หนึ่ง
แมน
ก็เท่านี้แต่ว่าในสามตัวก็ให้ไปแยกเอา
เท่านี้ละ แยกเอา ไปเขียนถอดมันหลายตัวกันแยกเอานะ
ค่ะ ปูมีเลขเด่นให้เป็นเจ็ดกับแปดรองศูนย์กับเก้าเนาะค่ะ
แมน อันมันก็มามันเขาก็เขาเหล็กเด่นอยู่หรอกมันเขากันอยู่หรอก
ค่ะ
ตัวมากฟันไหนเอา ฟันไหนเลยเจ็ดศูนย์
โอ้ปูฟันเจ็ดศูนย์เลย
ฟันเจ็ดศูนย์ในตัวเดียว
ตัวเดียว
เขียน อืมเขียนลงไปในได้เจ็ดศูนย์ปูฟัน
อ่า ในตัวเดียวฮะละ
ฟันเจ็ดศูนย์
ตัวมักพิเศษเลย
งวดนั่นว่า มากสิบเก้าเนาะปูเนาะ
มาสิบเก้ากับสิบเจ็ด
โป๊ะเลยได้ล่ะ
สิบเก้ากับสิบเจ็ด
สิบเก้ากับสิบเจ็ด
อืม
แต่ว่าหกหนึ่งมันมาออกน้ำก้นงวดหกหนึ่ง
แมนหกหนึ่งมาออกแหลกลางของกุน ผมแดงยิ่งเครื่องลงวัฒนหกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์บ่ปู
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ตัวฟัน
ค่ะก็สรุปนะคะสรุปตัวเลขนะคะปู่ธุดงค์เมืองเลยนะคะเลขนิมิตต่องวดนะคะแปดหกศูนย์นะคะจับสองตัว แปดศูนย์แปดหกหกศูนย์นะคะแล้วก็เจ็ดแปดนะคะเลขเด่นก็คือเจ็ดกับแปดเด้อค่ะ รองศูนย์กับเก้านะคะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะเพิ่นนิมิตเพิ่มเติมนะคะนิมิตเพิ่มเติม ห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะ บนฟันไปที่เจ็ดศูนย์นะคะล่างก็คือห้าเจ็ดนะคะ ค่ะสม สำหรับผู้ใดมักกระจัดนะคะ ขัดก็ผ่านไปนะคะ ค่ะถ่ายคลิปนี้นะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะถูกหวยรวยเงินทองนะคะเฮงๆปังๆนะคะในวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับปู่ธุดงค์เมืองเลยนะคะ ค่ะถ่ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีนะคะ